Innovation Spotlight EP 8 Digital Transformation in Automotive Industry Insight โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุค Digital อุตสาหกรรมยานยนต์ก็เช่นกัน มีเป้าหมาย Zero-Emission เพื่อลดโลกร้อนด้วยเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV กำลังกลายเป็นดาวเด่นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ ปัจจุบันตลาด EV เติบโตอย่างรวดเร็ว ทั่วโลกมีมูลค่ากว่า 3.88 แสนล้านเหรียญสหรัฐ และคาดว่าจะเติบโตถึง 27% ในปี 2024 โดยเฉพาะจีนแผ่นดินใหญ่ผลิต EV ถึง 7.6 ล้านคัน คิดเป็น 55.85% ของตลาด ผู้ผลิตรถแข่งขันกันพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า มุ่งสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้ผู้ใช้งาน พร้อมทั้งขยายโครงสร้างพื้นฐาน สถานีชาร์จไฟ โดยรัฐบาลหลายประเทศให้การสนับสนุน เช่น สหรัฐอนุมัติทุน 623 ล้านเหรียญสหรัฐ พัฒนาสถานีชาร์จสาธารณะ 500,000 แห่งภายในปี 2030 หัวชาร์จ EV มี 2 แบบหลัก แบบ AC และแบบ DC แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ระบบ NACS ของ Tesla กำลังได้รับความนิยม ผู้ผลิตรถรายใหญ่ๆ หลายค่ายเริ่มหันมาใช้ระบบนี้กัน อนาคตของตลาด EV ยังเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ผลิตรถ การพัฒนาศักยภาพ รูปลักษณ์ และฟังก์ชันภายในห้องโดยสาร จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยดึงดูดผู้ใช้รถยนต์น้ำมัน หันมาสู่การขับขี่ที่ยั่งยืน สัมผัสความล้ำสมัยของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม Innovation Spotlight เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมโลกของคุณ